สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่เก้าพฤศจิกายนนะครับ พบกันที่เดิมครับตลาดนัดโคกระบือวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากครับ ดูคอกแรกเลยนะครับคอกนี้เป็นคอกตัวเมียครับของพี่โหน่งครับ เป็นแม่ลูกไหมพี่
นี่ขายแม่ไปครับลูกไม่ได้ขาย
อ๋อ
คู่โค้งนี่ขายไปตัวละสองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันครับ แดงกับขาวเลยนะครับเป็นวัวโครงห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสอง
ไปไหนพี่
ไปร้านทองนะครับ
เข้าขุนเนาะ
ครับไปขุดครับ
แบบนี้ต้องไปขุนนะครับ
นู่นตัวละหมื่นเก้ามันนางครับ
ส่วนสูงเมตรยี่สิบห้าครับ ตัวเมียโครงนะครับสองหมื่นหกพันนะครับ สูงเมตรยี่สิบห้าครับขายแล้วครับ
นางสีตัวตัวละหมื่นเก้า
วัวนางตัวนี้ เท่าไหร่พี่
ตัวละหมื่นเก้าครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันครับปาดเปรียวสักหน่อย เอาดูนะครับตัวนี้ด้วย
นี่เขา อ่าตัวนี้ด้วยครับ
ชาโลเล่นี่ด้วยนะครับ
ครับ
ไปไหนพี่
ไปเนี่ยโคกระดูนะครับคนเลี้ยงครับ
อ๋อคนเลี้ยงคนเลี้ยง หนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ
ครับตัวครับ
ตัวสองแดงนี่นะแดงนี่ด้วยนะพี่
นี่ด้วยครับ
เออเดี๋ยวดูครับหมื่นเก้านะครับพี่นี่เปียว ตัวนี้ด้วย
ครับตัวนี้ด้วยครับ
หมื่นเก้าพันครับสี่ตัว ส่วนสูงเมตรห้าถึงเมตรสิบครับ อืม ไม้ข้อหนึ่งครับ
นี่ต้องว่านางทั้งนั้น
นี่เป็นงัวอะไรบ้างพี่
นางเม็ดทั้งนั้นนะครับ
เมตรทั้งนั้นเมตรเท่าไหร่
เม็ดราคาเม็ดหมื่นเก้าก็เม็ดหมื่นหกพันห้านี่นะครับ
เมตรเท่าไหร่หมื่นเก้าพี่
เท่าไหร่มันสูงเท่าไหร่
ไหนหมื่นเก้าอ่ะ
เนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ตัวห้าตัวดำๆเนี่ยครับ
สวยๆเนี่ยนะ อ๋ออันนี้เมตรเท่าไหร่ครับ
ที่นี่เม็ดของหนึ่งอะเม็ด
นี่หมื่นหกพันห้า
ครับ อย่างเงี้ยครับ
แบบนี้หนึ่งหมื่นหกพันห้านะครับแบบนี้หนึ่งหมื่นหกพันห้านะครับ มีราคารับประกันอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิ
คู่นี้ตัวละ พวกนี้พวกนี้เป็นเม็ดโตเม็ดเล็กที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาสิลูก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ค่อยๆนะ
เฮ้ยออกมามาเออ
นี่เมตรเท่าไหร่เนี่ยอย่างนี้เท่าไหร่
นี่เม็ดโตครับ
เมตรโต
ครับ
นี่นี่นี่หมื่นเก้า
เม็ดเออหนึ่ง
นี่นะตัวนี้เดี๋ยวมาพี่
เออตัวนี้ด้วยครับหนึ่งสอง
เอาเดี๋ยวไล่ดูนะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดตัว
เล่หัวโลเล่โลนี่ด้วยนะ
ครับ
เอาเมตรสิบห้าครับ เมตรสิบห้านะครับราคารับประกันที่หมื่นเก้าพัน เมตรสิบหมื่นหกพันห้าครับ เมตรสิบหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับส่วนสูงเมตรสิบนะครับวัวนางวัวสาวมีราคารับประกันกันไว้นะครับที่ตลาดนี้นะครับ นี่ก็เมตรสิบห้า
ครับ
เนาะ
ครับตัวนี้ตัวเมื่อกี้
หมื่นเก้า เออเออสวยสวย เอาดูเอาครับ
นี่เล็กเลยนี่เมตรห้า
อันนี้ เมตรสิบ
ราคาหมื่นหกพันห้าครับ
หมื่นหกพันห้าครับอันนี้หมื่นเก้าครับ วัวตัวเมียเขานางๆแบบนี้เขามีราคารับประกันนะครับถ้าไม่มีสะดือเอาไหมพี่ลง
ไม่มีเส้นดื้อไม่ค่อยเอาอะครับเอาที่มีเส้นดื้อหน่อยๆครับ
เอามีสะดือนิดๆเนี่ยแบบนี้ก็ถือว่ามีสะดือใช่ไหม
ครับครับอย่างเงี้ยเส้นดื้อขนาดนี้ครับ
อย่างเงี้ยเป็นงัวเม็ดได้ครับนี่หมื่นเก้านะครับซื้อที่นี่นะครับเขาส่งเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ซื้อที่ตลาดเนี่ยหมื่นเก้ากับหมื่นหกพันห้าร้อย อ่ะนี่วัวตัวเมียของพี่โหน่งครับ คู่แม่ลูกอีกหนึ่งคู่นะครับของทีมงานม่วงขายแล้วครับ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับไปเลี้ยงที่สุโขทัย
เพชรบุรี
ฮะ
เพชรบุรี
เอาไปเพชรบุรีไปลุงออดใช่ไหมโอ้ลุงออดซื้อตัวเมียเลยนะเออแน่นอนจริงวะ นี่ครับตัวเมียนะครับ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท สูงเมตรยี่สิบห้าครับ เอาไล่มาไล่ลูกมา นี่แม่เขานะครับ ลูกก็เป็นตัวเมียครับ แม่เอ้ยลูกอยู่นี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 ่ ลูกเป็นตัวเมียครับ ไปเพชรบุรีครับลุงออดฟาร์ม เขาเอาอย่างนี้ด้วยเหรอ
เป็นอย่างว่า
สี่สิบสองห้าร้อยนะครับ เอาผมเห็นบัวสวยอยู่หนึ่งตัวนะครับตัวท้ายตัวท้ายเท่าไหร่ลุง ตัวแดงเท่าไหร่
สามเก้า
สามหมื่นเก้าพันพ่องัว ส่งพ่อวัวครับสามหมื่นเก้าพันครับ โอ้ดูนะดูนะคร่าวๆนี่หัวโล้นครับ นี่ครับไปเลี้ยงเป็นพ่อวัวนะครับ สวยนะครับ ตัวสูงเมตรสามสิบถึงสามสิบห้าครับ ไปแล้วครับลุงก็มาซื้อไปทำพ่อวัวที่ฝูงเขานะครับ สามหมื่นเก้าพันครับใหญ่ๆ <coughs> ข้อของอำนวยครับ คู่นี้ขายแล้วนะครับแม่แดงลูกแดงลูกอยู่ไหนวะเนี่ยลูกตัวผู้ตัวเมีย ลูกตัวผู้สีแดงครับขายไปเท่าไหร่ในห้อย สองหมื่นหกพันห้าร้อยลูกหายไปแล้ว
ข้างหลัง
<laughs> สองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ แม่สูงเมตรยี่สิบครับ
เมตรยี่สิบนะพี่
มัดให้วัดให้แล้วครับเมตรยี่สิบครับ นี่นะครับสดครับแม่สดครับลูกเป็นตัวผู้ เดี๋ยวรอลูกเขานะครับ มายังมายัง เดี๋ยวเดี๋ยวรอลูกนะครับเราเรียกลูกมาแล้ว
มาแล้ว
<laughs> มาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่
เล็ก เล็กดูแม่สิลูก
นี่ครับลูกครับลูกตัวผู้ ไปแล้วไปแล้ว นี่นะครับลูกนะครับ ไปลูกไปไปแล้วไปแล้วไป สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับคู่แม่ลูกครับ เอาออกออกข้างเอง นี่ก็ออกข้างเองนะ ซื้อเพราะลูกลูกสวย ลูกตัวผู้สวยครับสีแดง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอาควันเข้ามาดิควันเข้ามาดิ เอาไปลูกไปเออโอ้โหแข็งแรงครับแข็งแรง ลูกแข็งแรงครับ อันนี้แม่ลูกแล้วนะครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
บอก
อีกหนึ่งตัวครับเป็นวัวนางหัวสาวหัวสาวใช่ไหม ราคาเท่าไหร่
สองหมื่นสองสองหมื่นพันห้า
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับตัวนี้เปียวครับผมวัดไม่ได้นะวัดส่วนสูงเข้าไม่ได้นะตัวนี้มันเปียว แทงสะพายใหม่ครับเฮ้ย ไอ้ที่คุณก็คุณจริง นี่ครับ อืมตัวนี้ครับ
โยนไปไป
เปียวๆสักหน่อยนะครับแทงสะพายใหม่ด้วยครับสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ วัวนางสีแดง
ระวังนะโก
เฮ้ย ตัวนี้ก็เหยียบอ่ะ ไป เออตัวนั้นก็ค่อม
ตัวแล้วก็โง่สิ ไม้ไม้ไม้เดี๋ยวเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเชือกไหม ดึงดึงดึง ดึงดึง
เอาเอาอ้อมเสานี่อ้อมเสานี่ เฮ้ยพวกมึงนี่
ตัวที่ไม่ใช่ก็จะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เดี๋ยวค่อยถ่ายของอนวยอีกนะครับเขายังไม่ได้คัดชุดนะครับเดี๋ยวเขาคัดชุดให้แล้วเราเราก็ไล่ถ่าย แต่แบบนี้เขาขายแล้วสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ วัวนาง ไปอึ๊บประมาณเมตรยี่สิบนะครับ ส่วนสูงประมาณเมตรยี่สิบ หัวติดตะข่ายกัน เออเออไปลูกไป ไปไปไปหัวสวยหญ้าสวย ไปกินหญ้าสวยลูก ไปก้าวขึ้นก้าวขึ้น ก้าวขึ้นเออนอน เอาหย่อนคอแล้วก็
บีบทักแล้วก็ปลดคอเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวยังไม่ลุก ไปชุดนี้ไปสีสำโรงนะครับสามตัวนี้ไปสีสำโรงครับแม่ลูกหนึ่งคู่แล้วก็วัวนางหนึ่งตัวครับผม นี่ชุดเล็กของอนวยครับตัวผู้สี่ตัวครับ
ไม่งัวราคาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่นะครับตัวผู้นะครับเจ็ดพัน
ฮะ
หายาก
ตัวเมียตัวนี้
หายากนี่วิ่งเข้าบ่ออ้อยใช่ไหม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับเขาไปเลี้ยงนะครับ
ไม่ค่อยมี
เอาไปเลี้ยงก่อนทำท่าอ้วนแล้วก็แล้วก็ก็ขายต่อครับไปร้านหอยครับ
ไม่ หรือว่าหายากกับไปลงบ้านวิ่งเข้าบ่ออ้อยหา
สี่ตัวตัวละเจ็ดพันครับตัวเมียหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
บริการฉีดยาให้พร้อม
ไป ฉีดถ่ายพยาธิพร้อมครับไป
ไปลูกน้อยพ่อขึ้นรถไป
ห้าตัวนะครับทั้งหมดห้าตัว
ไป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 
เจ็ดสี่ยี่สิบแปด
โอ้รถ
บวกหมื่นพันสามหมื่นเก้าพันครับห้าตัวนี้สามหมื่นเก้าพันครับ
มันคงจะไล่ไม่ขึ้นรถเลยนะก่อน
ตัวผู้สี่ตัวเมียหนึ่งครับ ฉีดยาถ่ายพยาธิฟรีนะครับ
ไปลูกน้อยพ่อไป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 
ของอนวยครับ
ไอ้แก้ว
ไอ้แก้วลูกรักไปแบบนี้อ้วนเร็วแน่ครับ
โอ้สามหมื่นกว่าบาทเราตั้งหลายตัวแล้วนะ
สามหมื่นเก้าพันครับทั้งหมดห้าตัว
หายาก
ปิดการขายห้าตัวครับของอนวยครับสองหมื่นกว่าๆเด้อ รับประกันท้องแน่นอน ไม่ท้องให้เอามาคืนครับ ตัวตัวเมียนะครับห้าตัวท้องครับ ไม่ท้องคืนได้ครับ
สี่หมื่นสองเป็นพยานได้ผม
แต่ต้องเป็นตัวเดิมมาคืนนะครับ แต่ถ้าจะคืนก็คืนสภาพดีๆนะครับสภาพแบบนี้ที่เอาไปนะครับ
ข้าวต้องมาเที่ยวไป
ครับเขาเอาไปขายต่อนะครับพี่น้องสองหมื่นกว่า ประมาณสองหมื่นสองนี่แหละงวเนี่ย
ฟิตฟิตฟิต
ท้องแน่ๆท้องแน่นอน ถ้าไปล้วงแล้วไม่ท้องก็เอากลับมาได้ครับ ส่วนสูงเมตร เมตรห้าครับ เมตรห้านะครับ นี่อีกหนึ่งตัวครับตัวนี้สวยครับ สมบูรณ์ครับ หัวท้องจะสมบูรณ์แบบนี้นะครับสีมันสดๆครับ เอาอย่าง
ออกมีดังไม่มีครับ
ดูนะครับ ตัวที่สองนะครับเมื่อกี้สีขาวตัวที่หนึ่งนะตัวที่สามครับตัวที่สี่ครับ ตัวนี้ใช่ไหมที่ซื้อที่หลังอะ
ใช่
ตัวนี้ตัวนี้กำกึ่งครับกลัวจะไม่ท้องกำกึ่งนะครับแต่เอาไปก่อน
ที่ของมันนะ
ถ้าไม่ท้องก็มาคืน ตัวนี้แน่นอน
แน่นอน ตัวนู้นแน่นอนเนี่ย
ตัวไหน
แสดงเนี่ยนมลงแล้ว
ตัวเนี้ย
ไก่ออกนะตัวเนี้ย
ตัวนี้นะ
ครับนมลงแล้วดูนม
ตัวนี้ท้องแน่นมลงแล้วเขาบอกว่านมลงแล้ว
ไป
พอไปถึงแล้ว เอ็ม
เออ
ไปถึงแล้วสองเดือน
เต้านมแต่งดีครับเต้านม
ปั๊บ สามเดือนกับภาคลูกไปไม่ท้อเนี่ยกลับมา
<laughs> เอามันมีประเด็นไหนนะพี่ป้อมมาใหม่ดิ เอา ไปสามเดือน
ครับ
สามเดือนแล้วไงต่อ
ก็มัน งัวเนี่ยเอาไปแล้วพอไปสองเดือนออกลูกปั๊บเลยครับโก
อ่า
เพราะอีกสามเดือนบอกมันไม่ท้องซะแล้วเนี่ยล้มห้าเดือนแล้วเอากลับมา ภาคลูกไปเรียบร้อย
ห้า ห้าเดือนแล้วเมื่อคืน
ครับตัวเป๋า ภาคลูก
เอาเรื่องขำๆเรื่องขำๆของพี่ป้อมนะเอา
คนโกงคนโกงครับ
<laughs> ขึ้นไปสองแล้วครับเหลืออีกสามเนี่ยสามตัวนี้นะครับ สองหมื่นครับสองหมื่นสองประมาณนี้นะครับ ท่านที่สนใจนะครับที่สนใจอยากจะมาดูก็มาเลือกมาซื้อกันได้นะครับ คุยกับตำหนิได้มีตำหนิอะไรตรงไหน ถ้ากลัวมันผิดพลาดอะไรไปก็คุยกับเจ้าของวัวได้ครับไม่ดีคืนนะอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ท้องก็คืนได้ครับนี่ นี่ครับ ดูแข้งขาดีๆครับ ตัวไหนไม่สมบูรณ์ไม่ต้องเอาไปครับ นี่นะครับเขาไม่ได้บังคับให้เราซื้อนะ นี่เลือกตามความพอใจครับแบบนี้เขามาซื้อก็ว่าท้องครับ ถ้าไม่ท้องก็คืนอย่างเงี้ยครับนี่
อยากตามจริงเนาะมึงอะ
ไปแยกทางกันนะ
อยู่ที่เรานะครับชอบแบบไหน
แม่
แล้วแบบนี้
ยังไม่
ทีนี้
ยังไม่ได้รวม
ได้ขาย ยังไม่ได้รวม
ยังไม่ได้จัดราคานะครับแบบเล็กๆนี่ยังไม่ได้ขายนะครับยังไม่ได้จัดราคากันนะครับ
เอาเอา
ตัวละเก้าพันห้า
อ้าว
ตัวละเก้าพันห้าพอ
ง่ายๆเลย เก้าพันห้าร้อย บาทตัวเมียนะครับแบบนี้ เก้าพันห้าร้อย ครับ
ยังคุยได้นิดหน่อย
มีชุดหลายตัว
ลดให้หลักร้อยบาท
<laughs> ลดให้หลักร้อย
ครับลดหลักพันไม่ได้ตัวมันเล็กราคาแปดเก้าพันลดอีกเป็นพันไม่ไหวครับ
เออ
ไม่ได้
มัดข้างร้อยขึ้นดิ ร้อยขึ้นเลยร้อยเก้า
เอาทีนี้เขาจะไล่ขึ้นขึ้นไปแล้วสองตัว
ครับ บ้านมันอยู่บนเขาบนดอยมันกินใบไม้ครับ อ๋อไอ้นี่มันก็บางตัวมันก็กินง่าย
ไป ไปเลยไป
ไปตามใจมัน
ไป เอาลบลบลบ
บางคนไปถึงของหมายก็ร้อยกินอย่างนี้
ไปครับ สามสี่ห้าตัวที่ห้าขึ้นรถนะครับ
เราไม่ต้องไปใส่ใจมันกินของมันเองครับ
อ้าวไปเขาไปขายต่อนะครับ สดสมบูรณ์ดีครับ สองหมื่นสองพันครับเฉลี่ยแล้วครับห้าตัวของอนวยครับและประกันท้องครับไม่ท้องเอามาคืน หลังจากที่ ขายไปบ้างเป็นบางชุดแล้วนะครับเดี๋ยว นี่เป็นวัวชุดที่เหลือนะครับเดี๋ยวจะบอกราคากันเป็นรายตัวเลยครับ เริ่มจากเล็กๆไปก่อนเลยนะห้อยเล็กๆเล็กๆจ้อยๆเล็กสุดราคา
นะครับ เล็กสุด เจ็ดพันมีสี่ตัว
เจ็ดพัน บาทครับ
ครับนี่นี่นี่
หนึ่งนี่สองแบบนี้นะครับตัวอย่างครับ
สองครับ สามนี่
สามครับ
ครับนู่นสี่ตัวนู่น ตัวสุดแม่
ตัวที่สี่ตัวนี้ครับตัวที่สี่เป็นแม่ลูกใช่ไหมเนี่ย
หกพันแม่ลูกครับแต่ก็ขายแยกได้
แม่อ่าเป็นแม่ลูกแต่ขายแยกนะครับเอาเจ็ดพันไปแล้ว ขึ้นมาอีก
ขึ้นมาอีกเก้าพันห้า
เก้าพันห้า ตัวไหนเอ่ย เอาดูวัวเก้าพันห้าครับ
นี่ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
อ่านี่นะครับแบบนี้เก้าพันห้านะครับ ไม่ถึงเมตรนะครับสูงไม่ถึงเมตร
สี่ครับ
อ่า แบบนี้เก้าพันห้าครับแบบนี้เก้าพันห้าอ่า
นี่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 
ตัวเมียใช่ไหม
ห้า ตัวเมียครับ
อ้าว
ห้าตัวเหลือง
ตัวนี้นะครับอ้าวเก้าพันห้าแล้วก็
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยครับตัวไหนครับ
ตัวดำ
ตัวดำ
นี่
หนึ่งนี่ตัวดำเลยครับ
ตัวสวยนี่
แล้วก็ตัวนี้ครับแบบนี้หมื่นห้าร้อยครับ
สอง
หมื่นห้าร้อยนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้สามนี่
อ๋อจะเป็นวัวนางแล้วใกล้ๆเคียงวัวนางนี่
สาม
ตัวนี้ตัวเหลืองเนี่ยเนี่ย หมื่นห้าร้อยครับประมาณนี้นะครับ
แล้วก็แม่วัว
แม่วัวมา ตัวหน้าเลยนี่เท่าไหร่ครับ
ลายละ สิบ เจ็ด
หมื่นหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ห้าร้อย
กี่ตัว
กี่ตัวประมาณเป็นสิบแล้วเนาะ
หนึ่ง ครับสิบ
นี่ด้วยครับนี่ครับ
กว่าตัว
พวกนี้ทั้งหมดใช่ไหมเนี่ย
ครับนั่นแหละ
นี่นะนี่นะนี่นะ
นั่นแหละ
หมื่นเจ็ดนะครับหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับราคาร้อง
อาร้อง
ต่อรองได้ไหม
ได้ได้
นี่เอาคร่าวๆสามราคาครับ
ครับ
เจ็ดพันเก้าพันห้ากับหมื่นเจ็ดพันห้า
แม่ลูกมีสองแม่
อ่ะแบบนี้แม่ลูกอ่ะแบบนี้
ครับ
เราถ้าเป็นราคาแม่ลูกล่ะ
ราคาแม่ลูกอยู่ที่สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยราคารองครับนี่เป็นแม่ลูกนะครับ แม่ตัวเมียลูกตัวเมียครับ
สองหมื่นนิดๆอยู่ข้างหลัง
นี่สองหมื่นปลายนะครับ ส่วนสูงเมตรสิบห้าครับเมตรสิบห้าครับ ถ้าเป็นแยกตัวก็
แม่หมื่นแปดห้าร้อย
แยกแม่ก็หมื่นแปดห้าร้อยอ่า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  โอเคครับผมคร่าวๆนะครับ
แม่ลูกข้างล่าง
อ่ามาดูแม่ลูกข้างหลังครับ
สองหมื่น
ราคาเบา
สองห้าร้อย
สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
ครับลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ทั้งหมดใช่ไหม
ครับแม่ขาวสองหมื่นแปดห้าร้อยโตโตหน่อย
อ้าวแม่เขียวนี่
นี่ลูกนี่ ได้
ลูกเป็นตัวนี้นะครับสองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
ครับ
แม่สดดีครับแม่สาวแม่สดครับ
ลูกแรกครับลูกแรก
เออลูกตัวแรกเนี่ยว่าแล้วลูกตัวแรก
อวบอวบ แล้วแม่ขาว
สดนะครับสดนะครับแม่ขาวนี้
สองหมื่นแปดพันห้า
ลูกตัวไหนครับ
นั่นนะ
ลูกตัวแดงครับ
ลูกตัวนี้ แม่ขาวนี่ลูกแดงนะครับ
ลูกแดง
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ แม่สูงเมตรยี่สิบนะครับ ตัวแม่สูงเมตรยี่สิบนะครับให้ลูกเป็นตัวผู้สีแดงนี่ครับ
ก็แม่
อ่าแล้วตัวไหนอีกครับ อ่าแล้วพวกนางๆแบบเนี้ยไล่ๆนี่นี่นี่หมื่นพันห้าร้อยนะ
นางตัวละหมื่นพันห้าร้อยลูกตัวโตเลย ครับตัวโต นี่นี่
นี่ค่อยพูดเลย
นี่นะ
ครับหนึ่งสองนี่
นี่นะ
ครับสอง
หมื่นพันห้าร้อยนะครับ
สามสี่
ไอ้แก้วอะไรนี่ด้วยกันใช่ไหมเนี่ย
น่ะไอ้แก้วไม่ใช่นี่ตัวอ้วนตัวแดง เนี่ยถามเนี่ย
นี่นะนี่นี่
นี่ไงกลุ่มนี้แหละเนี่ย
หมื่นพันห้า
เนี่ยกลุ่มนี้แหละ
นี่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 นะครับหมื่นพันห้าแล้วแก้วแบบนี้ล่ะ
แก้วนั่นอยู่ที่ หมื่นห้าร้อยมีสี่ห้าตัว
อ๋อ อ๋อหมื่นห้าร้อยมีห้าตัวครับ เอาต้องมาดูนะครับพี่น้องนี่เป็นคร่าวๆคร่าว
แม่ลูกอีกหนึ่งแม่
ๆไหนแม่ลูกอยู่ไหนไปเปิดประตูเปิดประตูเลย
ดูหน่อย
แม่ลูกหนึ่งแม่เท่าไหร่ครับแม่นี้
ตัวนั้นสองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นกับห้าร้อยราคาเบาๆนี่เห็นเห็นหน้าแม่เขาไหม
ลูกตัวเมีย
นี่แม่เขานะครับลูกตัวเมียครับ
อยู่ข้างใน
อืม ลูกตัวเมียครับ นี่แม่นะครับ ลูกอยู่นู่นครับลูกสีแดงครับ โอ้โห มองไม่เห็นลูกซะแล้ว อ้าวเข้าไปอยู่ข้างในด้วยกันแล้วนะครับลูกตัวเมียครับเนี่ย สองหมื่นกับห้าร้อยครับแม่เล็กหน่อยครับ เล็กหน่อยนะครับแต่สดครับ
ดีลูกลูกแดง
นี่ลูกแดงครับลูกแดง ให้ดูลูกนะครับนี่ลูกนะครับนี่ลูกตัวเมียครับสองหมื่นกับห้าร้อยบาทครับราคาร้องครับลูกสวยครับ
ครับเบาๆผู้
อืม ในห้อยแล้วตัวผู้อ่ะ ตัวผู้แก่ๆครับ
โอ้แก่นี่ห้าหกตัวมั้ง
มีห้าหกตัวนี่อย่างตัวนี้นะครับ
สี่ห้าร้อย
หมื่นสี่พันห้าร้อยท่านที่จะหาวัวตัวผู้แก่ๆไปขุนนะครับขุนให้ อีสานเนาะนี่ตัวผู้นะครับมีอยู่ห้าตัวในชุดนี้ครับ นี่ด้วยไหมเนี่ยนี่นะครับนี่ตัวอย่างนะครับ
นั่น
หมื่นสี่พันห้าร้อยครับ ตัวนี้แก่แน่ครับนี่ นี่นะครับ นี่ครับใครที่ทุนน้อยครับ ถ้าผมมีที่ขุนผมขุนเลยเนี่ยแบบนี้เนี่ย มันแก่ดีครับ ดูเอานะเนี่ยนี่นี่
แก่แก่
นี่ใช่ไหมเออนี่ตัวนี้ด้วยนะหมื่นสี่พันห้านะครับตัวผู้ครับ ตัวนี้ด้วยนี่ครับหมื่นสี่พันห้าราคาร้องนะครับตัวนี้ด้วยครับ ส่วนสูงประมาณเมตรครับเมตรถึงเมตรห้านะครับส่วนสูงของเขานะครับมีตัวนี้เล็กสุดเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้ไม่ได้อยู่ในชุดเนาะ
หนึ่งเมตร ไม่อยู่ครับ
<laughs> นี่งัวแคะ อ้าวไปดูอีก อ๋อหน่วยเขาจัดเป็นชุดๆให้แล้วนะครับ ตามไซส์ตามขนาด
นางนาง
นี่งัวนางงัวเล็กเอา แบบนี้เท่าไหร่ ประมาณคร่าวๆสดๆครับมีหลายราคานี่ ราคาใกล้เคียงเลยลองใกล้ๆกันเลย <laughs> ลองแพงเดี๋ยวเขาไม่ซื้อจริงๆนะ
มี ราคาร้องหุ่นหกห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นหกห้าร้อยครับตัวลายครับ หมื่นหกพันห้าร้อยครับตัวนี้น่าไปเป็นงัวเมตรได้นั่นแหละเนาะ เมตรสิบ
ตัวนี้
น่าเป็นงัวเมตรได้
หมื่นสองพันห้า
ตัวนี้หมื่นสองพันห้าครับ ราคาร้องอยู่เด้อ หมื่นสองพันห้าเด้อเมตรห้าครับ อ่าดูเป็นชุดชุดชุดมีไหมนี่แบบนี้เนี่ย
ตัวละหมื่นพันมี
รุ่นนี้หมื่นพันหมื่นพัน
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวชุดนี้มีเจ็ดตัว
ข้าวข้าว
ตัวละหมื่นพันนะครับราคาร้องอยู่นะครับนี่ นี่ครับหมื่นพันครับ ล็อกนี้เป็นของในขวัญนะครับ เฉลี่ยนะครับหมื่นพันตัวนู้นก็หมื่นสองห้าร้อยนี่ก็หมื่น
มีตัวเล็กสุด หกพันห้า
หกห้าร้อย
หกคนห้า
ตัวเล็กสุดตัวจิ๋ว
สองตัว
จิ๋วเลย
มีกี่ตัว
สองตัว ตัวขาว
เห็นละเห็นละทำท่าเห็นตัวตัวนี้ได้ไหม
แน่นั่นแหละเล็กสุด
หกพันห้ากับตัวไหน
มีตัวเดียวมีตัวเดียว
ตัวนี้อ๋อตัวนี้ไหม
เดียว
ตัวเล็กสุดครับเดี๋ยวเดินดูตัวเล็กสุด เอ้าหายไปไหนแล้ววะ
เอ๊
อ้าวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หกพันห้าแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้หกพันห้าแล้ว
มีหนึ่ง หนึ่งเดียวในฝูง
หนึ่งตัวตัวนี้หกพันห้านะครับอ้าวคร่าวๆครับของอำนวยครับวันนี้มาร้อยกว่าตัวครับ
ออกนู้น
เอาเท่านี้แหละ เอารู้เรื่องครับผมนี่ร้อยกว่าตัวนะครับเหลือเท่านี้ครับ